คดีนี้ มีผู้เกี่ยวข้องเป็นเหยื่อเสียหายเนี่ย 9,824 รายมีการกู้ยืมเงินที่เป็นความเสียหายนะครับ
ระดมเงินมานะ
ระดมเงินมา 2,489 ล้านบาทแต่ทำไมถึง Nation Insight ลึกลับถึงเจาะมาได้ว่ามีการโกงเสียหายครั้งนี้ถึง 40,000 ล้านบาทโอ้โห
เหตุเพราะว่านี่คือตัวเลขที่บอก 9,000 รายนั่นคือผู้เสียหายที่ไปร้องครับ
แต่จริง
แต่กระบวนการจริงๆในการซื้อขายเงินตราต่างประเทศ Forex 3D ของ รูปแบบนี้ที่มีการโกงกันเป็นแชร์เนี่ยมีคนเข้าร่วมชะตากรรมนี้ 80,000 ราย
80,000 รายเสียหาย 40,000 ล้าน
มูลค่าที่ซื้อขายกันจริงๆตอนนี้คือ 40,000 กว่าล้านครับกรณีของ Forex นี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศไทยที่มีการซื้อขายเงินตราต่างประเทศและระดมเงินมาดำเนินการในลักษณะแชร์ลูกโซ่ผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์มีหนุ่มคนหนึ่งอภิรักษ์โกธิ เขาสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา www.forex3d.com ครับ แล้วเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาซื้อขายโดยจ่ายผลตอบแทนล่อใจไอ้เมาซะเหลือเกิน 60-80% พี่บี
เลยมีผู้เสียหายไปร้อง DSI ที่มันดังขึ้นมาแล้วเป็นข่าวถึงวันนี้เพราะมีการโยงกับดาราไง
ครับ
โอ้นี่ไง
ดาราคนนั้นคือ
พิงกี้สาวิกาชัยเดช
นี่ไม่ค่อยรู้ดารานะพี่วีรู้แต่การเมือง
รู้แต่นักการเมืองแต่นักการเมืองผมอ่านผมรู้ไม่ต้องบอกชื่อเลย
เป็นดาราชื่อดังครับที่โกอินเตอร์และรอบนี้ทั้งแม่ทั้งพี่ชายทั้งพิงกี้
ครับ
โอ้โห
3ข้อหาครับร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและข้อหาที่3ร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนคดีนี้ มีผู้เกี่ยวข้องเป็นเหยื่อเสียหายเนี่ย 9,824 รายมีการกู้ยืมเงินที่เป็นความเสียหายนะครับ
ระดมเงินมานะ
ระดมเงินมา 2,489 ล้านบาทแต่ทำไมถึง Nation Insight ลึกลับถึงเจาะมาได้ว่ามีการโกงเสียหายครั้งนี้ถึง 40,000 ล้านบาทโอ้โห
เหตุเพราะว่านี่คือตัวเลขที่บอก 9,000 รายนั่นคือผู้เสียหายที่ไปร้องครับ
แต่จริง
แต่กระบวนการจริงๆในการซื้อขายเงินตราต่างประเทศ Forex 3D ของ รูปแบบนี้ที่มีการโกงกันเป็นแชร์เนี่ยมีคนเข้าร่วมชะตากรรมนี้ 80,000 ราย
80,000 รายเสียหาย 40,000 ล้าน
มูลค่าที่ซื้อขายกันจริงๆตอนนี้คือ 40,000 กว่าล้านครับ
ครับ
และในส่วนนั้นเขาบอกว่าจะเสียหายเพราะเอาเงินออกมาไม่ได้ไอ้เสือเพ่นก่อนได้กำไร
โอ้ นี่ไง
ไอ้เสือเพ่นหลังตายหมู่เลยครับ
พี่โอดูดิเริ่มจากหลอกลวงโฆษณาชักชวนเชื่อนะให้นำมาลงทุนซื้อขายตราหรือเปลี่ยน
ครับ
Forex เนี้ย ผลตอบแทน 60-80% ประกันเงินต้นที่ร่วมลงทุน 100% โอ้โห
100% คุณดูดิ
นี่เป็นคือง่ายๆนะการลงทุนเหมือนไม่มีความเสี่ยงเลยอะ
คุณดูมันให้ดูให้ผลตอบแทนกลับไปดิเพราะผลตอบแทน
ครับ
มันนำมาซึ่งความน่ากลัวไปดูผลตอบแทนเมื่อกี้เราจะเห็นภาพว่าทำไมคนแห่เข้าไปมากมายมหาศาลขนาดนั้นพี่วีส่วนแบ่งกำไรเห็นไหม
60อ๋อนี่ ส่วนแบ่งกำไร 60โอ้ผู้ลงทุนให้60บริษัทได้40ส่วนแบ่งกำไร
60 ต่อ 40 ส่วนแบ่งกำไร65 ต่อ 35
อันนี้มันตามเหรียญตามเหรียญตามเหรียญอะไร gold platinum diamond
เป็นโกเป็นเพลตินัมเป็น
diamond เลยว่าไปใช่
โอ้โหผลตอบแทนร่อใจครับ
นี่ถ้าไปเอา diamond เนี่ยพี่โอ
เท่าไหร่นะ
ผู้ลงทุนได้ 80นี่เป็นพี่โอต้องไป
โอ้โห
diamond ใช่ไหม
ผมต้องไป diamond แน่นอนไปดูครับเพราะผลตอบแทนนั่นแหละครับมันจึงเกิดปัญหากลับไปเมื่อกี้ครับเราจะเห็นภาพว่า
ความกลัว
ความกลัวนั่นแหละ มันทำให้เกิดปัญหาจากผลตอบแทนครับน่ากลัวจริงๆพี่วี มันให้ผลตอบแทนเนี่ย 10% ต่อเดือน นี่ปกตินะ เขาบอกว่ายังตามอ่ะ
ต่อเดือนเหรอต่อปีเมื่อกี้60 ถึง 80ใช่ไหม
ใช่ต่อมามีการเปิดบัญชีโดย พูดง่ายคือได้รับผลตอบแทนทุกเดือนอ่ะพี่วีอยู่เฉยๆได้รับผลตอบแทนอ่ะ
10 ถึง 15ก็ 10% แล้วกันโดยเฉลี่ย
พี่วีถ้าแนะนำคนที่รู้จักมันได้ผลตอบแทนจากกำไรอีก 5% อ่ะ
นี่ไงเริ่มมีเข้ารูปแบบแชร์ลูกโซ่แล้วไง
แชร์ลูกโซ่เลย
ถ้าแนะนำคนอื่นและผลตอบแทนได้เนี่ยให้จำไว้เลยนะครับว่านั่นคือเข้าข่ายแชร์แล้ว
คุณดูนะถ้าพี่วีลงทุน 20,000 นะ
ได้เท่าไหร่
ลงทุนไป 200,000 ได้กำไรจาก 10% นั้นเดือนละ 20,000
คือหัวใจคือถ้าแนะนำคนอื่นแล้วได้ตังค์แสดงว่านั้นเป็นแชร์และคุณผลตอบแทนที่คุณได้คือเขาเอาจากคนที่2คนที่3ที่คุณติดต่อมานั่นแหละ
ถูก
แล้วก็ต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ธุรกิจว่าด้วยเรื่องแชร์ลูกโซ่
ครับ
ของ Forex 3D เนี่ย ก่อให้เกิดก่อนหน้านี้เขาไปอายัดทรัพย์นะผมตามไปดูนะอายัดทรัพย์รอบแรกเนี่ย500 ล้านบาท
รวมรถด้วยใช่ไหม
DSI
ครับ
ปปง.ไปอายัดไว้อีก500 ล้าน
ก็พันล้านไปแล้ว
ล่าสุดตอนนี้ปปง.ไปยึดทรัพย์คุณอภิรักษ์กับพวกอีก173 รายนะ
173เหรอ
173 ราย
ตอนนี้เปิดตัวมาแค่19ไม่ใช่เหรอ
19 นี่คือผู้ต้องหาที่นั่นแต่พวกอื่นๆที่ไปซุกไว้
อ๋อ อายัดอ๋อที่เกี่ยวข้องไปอายัด
173 ราย เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดรวมทั้งสิ้นยึดมาได้อีก232 ล้านพี่วี
เป็นทั้งเครื่องประดับรถยนต์ที่ดินสิ่งปลูกสร้างเกี่ยวข้องเยอะ
นี่ที่ทำได้
อ๋อแสดงว่ารับมาก็โอนไปไว้ชื่อคนอื่น
ใช่ชื่อคนอื่นหลากหลายมิติครับและกรณีของ Forex ล่าสุดที่เป็นการซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยน กำลังกลายเป็นบทเรียนสำคัญของบรรดาคนอยากรวยเร็ว
ก็บอกว่าเรื่องของแชร์ลูกโซ่นั้นมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับเปลี่ยนแค่ product และผลิตภัณฑ์หัวใจสำคัญของแชร์ลูกโซ่ยังมีอยู่ที่จุดอ่อนของมนุษย์นะครับคือความโลภครับ